ที่สถานีตำรวจภูธรศรีราชาจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์ พลวงศรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีราชา พร้อมด้วยพันตำรวจโทพิสิทธิ์ตั้งสิริเสถียร รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีราชา ได้ร่วมกันแถลงข่าว การลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ สาม คดี ผู้ต้องหา สี่ คนประกอบด้วย นายพัชระสลับศรี ก่อเหตุ ลักรถจักรยานยนต์เวสป้า บริเวณหน้าร้านรัฐซาว ถนน เก้า กิโล นายณัฐพลสามารถ อายุ สามสิบ ปี นายนางทิพวรรณนะคะ คำบำรุง อายุ สี่สิบสี่ ปี ก่อเหตุร่วมกันลักขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สีแดง ริมถนนสุรศักดิ์ และคดีที่ สาม ผู้ต้องหาคือนายชำนาญยุทธ ทัพมาโนด ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอ ที่บริเวณถนน เก้า กิโล หมู่ สาม ตำบลสุรศักดิ์นะคะ โดยพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ ซึ่งทำไปเพราะตกงานและไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จึงจำใจต้องก่อเหตุ โจรกรรมรถจักรยานยนต์หวังจะนำไปขายต่อ เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในฐานความผิดลักทรัพย์ หรือกระทำด้วยประการใดเพื่อไม่ให้เห็นหน้าหรือจำหน้าได้ หรือรับของโจรต่อไปค่ะ